ครับ
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลั่นนา
ขามาซื้อคันเพิ่นสั่งให้มาเกือบซุมื้อ
โอ้
มีแต่บ่พอขายเพิ่นพู้นแหล้ว
ปานนั้นบ่ครับ
แม่น มีแต่บ่พอขายเพิ่นพู้นแหล้ว
โอ้กุ้งใหญ่บ่ท่าน
กุ้งใหญ่บ่ทัน ช่วงเขาวางไข่หั่ง
<laughs>
แม่ ขายโลละกิโลละสามร้อย
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มกุ้ง มาหาความหูเรื่องการเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับเด้อ แปลงของคุณแม่รัฐ คุณแม่รัฐคำเบ้า พิกัดอยู่บ้านบะยาว ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่สุนันทา ฟ้าร่มขาวแล้วก็พี่ศิริวัฒน์ซุยกระเดืองนะครับ ที่เพิ่นพามาถ่ายนะครับพี่น้องนี่เด้อ ฟาร์มกุ้งเมืองขอนแก่นที่พามาเยี่ยมชมฟาร์มนี่ครับเจ้าของแปลง คุณแม่รัฐเบ้าคำ
คำเบ้าตัว
คำเบ้า
เออ แม่รัดคำเบ้า
<laughs> สวัสดีครับแม่ครับ
จ้าหวัดดีจ้า
เอาขาเป็นเลขก็ออกตัวกลับ
อืม
<laughs> เอาแม่
จ้า
ฟาร์มกุ้งนะครับเนาะ
จ้า
กุ้งฝอย
แม่นกุ้งฝอย
ครับเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ
เลี้ยงมาได้แปดเดือนแล้ว
แปดเดือนแล้ว
จ้า
โอ้ เอา ไปจังไดมากไหนคือได้มาเลี้ยงกุ้งครับ
เอาก็คิดคิดอยากเฮ็ดว่าเออ กุ้งเฮา กุ้งเฮานี่มันสิมีทั่วทั่วไปเฮาอยากจำกัดหม่องมันไว้คือให้ มีอยู่ในบ่อที่เฮาหรือเฮาต้องการมื้อใดก็คือได้กินตอนนั้นอยากตอนใดคือกินตอนนั้นคือเลยนั่นล่ะคือ อยากเฮ็ด
ครับ โอ้เลี้ยงอยู่ในนี้นะครับเนาะ
จ้าเลี้ยงอยู่ในบ่อนี่
แปดเดือน
จ้า
ครับแม่ไปเดี๋ยวแม่ใส่เบิ้งโตกุ้งเป็นจังไดครับ
อันนี้ก็คือเอาคือใส่มา
ที่เพิ่น
standby ไว้ตรงนี้คือถ้ามีลูกเพิ่นสั่งเอาต้องการอยากกินสดๆก็คือสั่งได้มาเอามาได้เอาตรงนี้เลย
ครับ
จ้าถ้าคือกุ้งเฮานี่ถ้าคือเฮาเอามาไว้อัน นี่นะมันสิ เราสิตายไว้แม่ก็เลยคิดว่าเออเอาไว้จั่งซี้เฮาใส่เหรอเฮามาไว้ตรงนี้ไว้พักไว้ตรงนี้ก่อน
ใส่แล้วก็มาลงบ่อบ่อพัก
แม่น
ในกระชังนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าก่อนอื่นนี่ครับพี่น้องบ้านเพิ่นงามๆครับศาลากลางน้ำนั่นแหละเนาะ
แม่นหมองพักผ่อนกินกาแฟแน่พักผ่อนย่ำนี่ก็หายเหนื่อย
ครับคลาสสิกแห้ง
<laughs>
เพิ่นเฮ็ดจากไม้
แม่นไอเดีย ลูกทุ่งแห้ง
ครับ
บ้านบ้านมีแต่ของ
ไม้ยูคาไม้จิกไม้หยังแน่นั่นแหละเนาะ
แม่นมีตั้งแต่ต่อไม้ที่ที่เผาทิ้งเผาหยังแล้วนี่เอามา นี่เฮ็ด
ครับผม
มีแต่ไม้ที่คิดว่ามันสิ นี่แต่ว่าเฮาอย่ามองข้ามมันใส่ประโยชน์ได้เบิด ไม้ต่อไม้หยังอยู่หน้าเฮาดันขึ้นก็มา คิดว่าเฮ็ดก็เลย ออกมารูปร่างจั่งซี้ล่ะ
<laughs> โอ้แม่มันเว้าดีแฮงเลยครับอย่ามองข้ามเนาะแม่เนาะ
อย่ามองข้าม
เอออีหลีเด้อครับเด้อ
ไม้ผุๆพังๆต่อน้ำไห้น้ำหน้าคิดว่าบ่มีประโยชน์ เฮาดันออกแล้วเออมามองเห็นว่าเอามาเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็ดีคือกันตัวดีก็สิไปซื้อแม่ก็เอามาพอแล้วลากมามาเฮ็ดคือพากันเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดหม่องนั่งพักผ่อน
โอ้ทุกอย่างมีประโยชน์หมด
มีประโยชน์เมื่ออย่าทิ้งอย่าเผาทิ้ง
เขาท่าครับงามแห่งครับนี่ครับ นี่บ่แม่อยู่นี่บ่กุ้ง
แม่นอยู่ในบ่อนี่แหละเอาพักไว้
ใส่ ใส่ใส่ใส่แม่ครับขออนุญาตเบิ่งนิดนึงครับ
จ้ะ
ถ้าเบิ่งโตกุ้ง เลี้ยงมาแปดเดือนนะครับ
จ้ะตัวกุ้งแต่ว่ากุ้งมันสิมีช่วง
ให้
ว่างไข่ก็มี
ครับ
แม่มันสิเป็นตัวอ่อนอ่อนแม่ก็บ่ค่อยอยากเอาขึ้นปานใดมันตัวอ่อนแห้งมันเริ่มนี่แล้วนี่เริ่ม
พาด
เริ่มตัว นี่แล้วนี่
ห้อยแม่
หืม
บักหลายหนึ่งตัวนั้น
หลายนั่นแล้วคุณนะเอาพักไว้
ครับ
ค่ะมีลูกค้าเพิ่นสั่งเออเอามาก้อยสดๆแน่เอาตำบักหุ่งกุ้งเต้นแน่สั่งก็เอาคือเฮาเอาไปให้ได้
ครับ จับเอาในนี่เลย
แม่นจับเอา
ในนี่ในนี่สิฮอดโลป่ะครับนี่
อยู่ในนี่ก็สิประมาณนี่ล่ะ คือ
โอ้
ช่วงระยะกุ้งปุ่นไปทางปุ่นละช่วงระยะกุ้งเดี๋ยวนี้มันเริ่ม เป็นตัวน้อยตัวอ่อน มันว่างไข่มือได้เป็นเดือนแล้วมันเริ่มเป็นตัวอ่อน
โอ้ ของแท้เลยได้นี่เนาะแม่เนาะ
แมน
นี่ครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นมาทางนี้นะครับ
อืม
กุ้งกุ้งเดินขบวน
<laughs> ยกไปรบกวนเพิ่นทางพี่เพิ่นก็ไปทางพุ่น
อ๋อ โอ้นี่ขนาดแดดจัดๆเด้อครับเด้อ
อืม
บ่ายโมงนะครับนี่ ก็ยังมีบักหลายนะครับนี่
จ้ะ
แบบว่าใส่อันใส่ใส่ไส้ดักไว้
ใส่ใส่ดักไว้ก็เอามาลงพักไว้บ่อนี่
ครับ
ถ้าเบิ่งโตกุ้งว่าเออกุ้งเพิ่นสิไข่แล้วมีไข่เต็มท้องแล้วแม่ก็สิ เอามาเอาลงไว้คือเก่าสิสิปล่อยให้เพิ่นไข่ซะก่อน ได้เพิ่นโตแข็งโตหยังก็เอามาพักไว้บ่อนี่ให้โตแข็ง จังแซ่บ หันโตอ่อนหลายมันบ่แซ่บบ่าวนิ้ว
โต๊ะโต๊ะไข่นี่สิกินบ่ครับ
แม่สิบ่ค่อยกินดอกแม่สิคัดลงบ่อขึ้นคือเก่า
ครับ ให้เพิ่นออกแม่แพ้ลูก
แม่นให้เราแพร่ต่อไป โตมันอ่อนแห้งหลายมันก็บ่แซ่บ
ครับมันแหลว
แม่น ให้มันเต้นดงแดงดงแดงพุ่นแหมมันจังถึกลักษณะอีสานบ้านเฮา
<laughs> โอ้ครับ เอาถ้วยงุ้มไว้ประกบกันแล้วเขย่าซิกจักสองสามเทือนั่นไหมเนาะ
<laughs> แม่น
คือซิกไฮโลนี่
แม่น
<laughs> เอาอ่านข้าวคั่วหัวหอมบีบบักนาวบักพริกป่นลง
แม
ค่รับแล้วซิกจักสองสามเทือ
น แม่น
ลิ้นหน่อยนึง
<laughs>
ครับ <laughs> ว่าปานคน
อืม ถือใจปัญญากันติ
เอาคือคนเคยเล่นไฮโล <laughs> บ่เคยเล่นนะครับพี่น้องเลย
อืม อืม
เปิดออกแล้วโอ้ยเต้นดงเดงดงเดงหน่อยเนาะ
แม่น
เขาทาแห้ง พูดเพิ่นกำลังดักไปไหมครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ
กับ
แม่เพิ่นเพิ่นก็ อยากเอามาไว้ใกล้ๆเพื่อเวลากินก็สิได้สะดวกเนาะครับเนาะ
แม่น
เลี้ยงมาแปดเดือนตอนแรกเลยนี่แม่ไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแต่ไสครับ
เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ แม่เอามานำไอ้ นี่ล่ะไอ้ร้านนี่ล่ะไอ้นั่นนี่ล่ะ
ครับ เอามาแล้วพี่นั่น
จ้า
เอามาจากโลครับที่แรก
โอ้ยเอามาบ่ถึงโลคัดเอาแต่แม่ตัวไข่ๆมัน
โอ้แม่นบ่แม่
แม่นเฮามา
เอามาบ่ฮอดโลเลย
แม่น
แม่เอามาที่แรกแม่ปาด อุ้ยบักหลายนึงเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องนี่พาไปเบิ่งใกล้ๆครับ
พูดแล้ว ดักไว้แล้วบาดแม่ก็สิไปลงบ่อพุ่นตัวบาด
อู้นี่ของแท้เลยเนี่ยนี่ครับ
อืมของแท้
เต็มเลยเนาะแม่เนาะ
อืม ก็สิเอาไปลงบ่อพุ่นแล้วบาด
ครับ โอ้อยู่ในนี่ก็สิเป็นขีดอยู่ได้ไหม
อืมแม่นดักอ้อมไว้แต่เฮาก็เบิ่งตัวกุ้งเฮานำว่ามันคันมันไข่ไข่ส่งหลายๆส่งหลายตัวแม่ก็คือเอาปล่อยลงคือเก่าเสียดายให้เขาไข่หลายๆพอออกมาแล้วก็ นี่ เดี๋ยวจังเขาสิขยายอีกบ่
โอ้ ตอนแรกเอามาปล่อยบ่พ่อโลครับ
บ่
ครับแม่เอามาปล่อยลงบ่อได้ครับที่แรก
แม่บ่ เอามาลงบ่อนี่ล่ะ
ครับ เอามาลงบ่อนี่
แม่น
บ่อนี่แม่น้ำแม่เลิกหลายไปไหนครับ
เอาเลยประมาณประมาณบ่ถึงแอว
ครับผม
สิประมาณจักเท่าไรล่ะจัก
ประมาณเมตรบ่ครับ
บ่ถึงเมตรดอกบ่าวนิ้ว
ครับผม พอถึงเมตรก็แปดสิบ ประมาณนั้นบ่ครับ
จ้าจ้าประมาณนั้นล่ะ
อ๋อได้มาที่แรกบ่ฮอดกิโลแล้วก็มาปล่อยลงนี่เลย
แม่นมาปล่อยลงนี่
บานนี้ระยะเวลาผ่านมาแปดเดือนนี่แพร่เต็มเลยมันบ่ครับ
แพเต็มเลยขายเรื่อยๆ
โอ้
ขายให้ พี่น้องไทบ้านเฮานี่ล่ะ
ใช่แม่ครับแม่ครับ แม่ครับ จะฝ้าวให้เบิ้งนะครับ เบิ้งเปิดปากมันออกหันมาทางนี้เบิ้งละแม่ ผมสิเบิ้งโตชัดๆโอ้ยมัน ต้องเทใส่คู่นะแม่
เดี๋ยวเด้อ ทีแล้ว
เอาแม่เทใส่หันกันได้ครับ
พูละไข่โตไข่ก็มีตัวใหญ่ ตัวใสงามเป็นตะกินทะเดนี่พูนะ
ครับ ของแท้เลย
แม่น
โอ้
เอาพักเอาเหล้าพักไว้นี่แล้วเอาเขาพักไว้นี่ก่อน
ใส่อันใส่เหงื่อหยังครับนี่ครับ
ใส่ หัวอาหารปลานิ่น
ครับ อาหารปลานิ่น
แม่น
โอ้แม่นอันหอยอยู่นั่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
นี่เด้เอาหอยล่อเขาอยู่นี่แหละ
อาหารปลานิ่นปั่นเป็นก้อน
แม่น
อาหารปลานิ่นผสมอีหยังบ่ครับ
บ่แม่บ่ได้ผสมหยัง
อาหารปลานิ่นอย่างเดียวเพิ่นก็กินแล้ว
อืม แม่นเขาก็กินแล้ว
โอ้เอาแม่ใส่ทั้งหมดจากหลังครับนี่
แม่สิใส่อยู่มือละห้าหลังหกหลังก็พอ
ครับ
ใส่แต่ว่าก็ใส่ สองสามมือก็ใส่สองสามมือก็ใส่ ใส่มาพักไว้พักไว้
ลูกค้ามามาซื้อซุมื้ออยู่บ่ครับ
ขันยำ ขามาซื้อขันเพิ่นสั่งให้มาเกือบซุมือ
โอ้
มีแต่บ่พ่อขายเพิ่นพุ่นแหล้ว
ปานนั้นบ่ครับ
แม่น มีแต่บ่พ่อขายเพิ่นพุ่นแหล้ว
ป้า โอ้กุ้งใหญ่บ่ท่าน
กุ้งใหญ่บ่ทัน ช่วงเขาว่างไข่หังกะหังกะเพิ่นผู้มาซื้อพอพ่อพันธุ์ไปก็มี
<laughs> ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไป
โอ้เขาจะเอามาซื้อเป็นกุ้งแม่ไข่ก็มี
แม่นกุ้งแม่ไข่เพิ่นก็เอาไป
เอาแม่ขายโลจักบาทครับ
แม่ ขายโลละกิโลละสามร้อยหรอ
ครับผม โลละสามร้อย
แม่น
สิซื้อไปก้อยหรือว่าซื้อไปเลี้ยงกันแล้วแต่
ซื้อไปก้อยไปเลี้ยงก็แล้วแต่
ครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
<laughs> เอาแม่ครับ
แต่ว่า
น้ำน้ำนี่คือเฮ็ดไว้แนวนี้ครับ
พอเราโทษน้ำไว้ให้มัน ให้กุ้งมัน แล้วว่าให้มันได้บรรยากาศนั่นกุ้งมันจังสินี่เพิ่นว่าให้มันสดชื่นดีเพิ่นว่ากุ้ง
ครับ
แต่ว่ากุ้งเล่านี่สิ เต้นน้อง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 ไปยังสั่นหรอกคันว่าตั้งแต่เปิดน้ำมาได้ เขาสิไปพุ่นละ
โอ้เฮ็ด แปลว่าคล้ายๆว่าฝนตก
แม่น
เนาะครับเนาะ
คล้ายๆฝนตกเฮ็ด
เพิ่นสิมักไปเล่นอยู่หันบ่ครับ
แม่น
โอ้ ปานนี้ในการเลี้ยงกุ้งนี่แม่ให้เพิ่นกินหยังครับกุ้ง
กินหัวอาหารน้ำป่า
ครับ อาหารปลานิ่น
แม่น
อาหารปลาดุก
แม่น
บ่ครับ
แม่นเขาก็บ่เลี้ยงยากเด้ล่ะบ่าวนิว
ครับ
เขาบ่ได้เลี้ยงยาก เขาดูแลง่ายๆ เพียงโรยไปย่ำมื้อแลงสิโรยไปให้กินย่ำมื้อแลงเขาก็มากินของเขาเองดอก เขาบ่ได้เลี้ยงยาก
อ๋อ โอ้ก็คือตอนแรกนี่แม่ก็สิย่างนี่รอบๆเนี่ย
แม่น
เนาะครับ
แม่น
ก็ห้อยไปเรื่อยๆ
แม่น
เพิ่นก็สิมากินเอง
เพิ่นสิมากินของเพิ่นเอง
ครับผม มื้อห้อยซุมื้อบ่ครับ
ห้อยซุมือแต่ว่าก็แล้วแต่มือบางมือยากเฮ็ดแนวอื่นก็บ่ได้มาห้อยให้เราดอก
ครับผม
มือเว้นมือ
เอาแม่ห้อยมือหนึงนี่หลายปานใดครับ จักกำมือ
ประมาณ สี่ห้ากำมือนี่ล่ะห้อยห้อยห้อยไปอ้อมไปธรรมดาคันคันหัวอาหารโลนึงนี่ก็สิได้อยู่
ครับ
ไว้เป็นอาทิตย์พลบาวนี่มันก็บ่กินก็บ่เห็นเปียง เฮาเลี้ยงไปเฮาสิมันก็ไปตามธรรมชาติของเขานั่นล่ะเฮาบ่ได้เร่งว่าเออต้องฟ้าวนำลูกค้าจั่งซั้นจั่งซี้ คือเฮาปล่อยเราไปตามธรรมชาติของเขาเลย
ครับ โอ้ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงกุ้งเฮ็ดแนวนี่เอาก็ได้เด้อครับเด้อบ่อนี่แม่ก็เอารถอันดันเอาบ่ครับ
แม่นเอารถอีสมเฮานี่ล่ะ
รถที่สมดันเอา
แม่น
ว่าได้ปูพยางพะเยงยาก
บ่บ่ได้ปูพยางอิหยัง
น้ำนี่เป็นน้ำอีหยังครับแม่บาดาลบ่ครับ
น้ำบาดาลน้ำโซลาร์เซลล์นี่ล่ะ
น้ำบาดาล
แม่น
แม่ดันแล้วที่แรกแม่เปิดน้ำใส่จักมือจังเต็มครับ
ดัน เปิดใส่ สองมือ
ครับ
สิโทษใส่ตะบอนี่อยู่สองมือ
ครับผม เปิดใส่สองมือเต็ม
แม่น
หลังจากนั้นปล่อยกุ้งได้เลยบ่ครับ
ปล่อยแต่ว่ากับผักใบเนี่ย
ครับ
เอาบัวเอาหยังมาลงปลูกให้เราอาศัยก่อน เอา ผักกันจองผัก กินก็ตามบักฮุงผักซุ่มนี่แม่ก็เอาปลูกอ้อมซะก่อนจัดพื้นที่บ้านพักให้เราก่อน ให้เขาอาศัยก่อน แล้วค่อยปล่อยลง
โอ้ แบบว่าให้เพิ่นมีหมองส้นหมองหยังก่อน
แม่นให้เพิ่นมีหม่องส้นหม่องพักก่อน
ครับผม ก็เอามาปล่อยลงเลย
แม่น
เพิ่นใหม่ๆมาปล่อยใหม่ๆเพิ่นตายบ่ครับ
บ่บ่ตาย ของแม่บ่ตายจักตัวแม่ก็ไปเอาแตะเช้าเนาะ
ครับผม ผมแม่ไปเอาแต่เช้า
แม่นก็มาปล่อยเลย
ครับไปเอามาน้ำผีนั่นเทื่อเดียวมาปล่อยลงเลย
แม่นเทื่อเดียวมาปล่อยเลย
หลังจากนั้นได้ไปเอาอีกบ่ครับ
บ่
โอ้
มีตั้งแต่ขยายพันธุ์ของกระควางเอาเองบัดนี้แพร่ดีกระดอ
ครับ ลงทุนเทื่อเดียว
แม่น
โอ้แม่ซื้อมาจากบาทตอนนั้นครับ
โอ้ยให้ร้อยเดียวเท่าแล้ว
ครับ
<laughs> ให้พี่นั่นร้อยเดียวเท่าญาติกันเด้
ลงทุนหนึ่งร้อยบาท
อืม
คุณครับพี่นั่นอยู่ข้างหลังครับพี่น้อง
อืม ลงทุนร้อยเดียวเท่าแล้วคุ้มค่าแห้ง
เจ้าของโคกน้องหน้าบ้านสวนปันสุขนะครับเด้อ
แม่น
นี่พักขะแยงก็มีครับแม่ครับในนี่มีปลาบ่ครับ แม่ครับ ในนี่มีปลาบ่ครับ
บ่ได้ บ่ได้ปล่อยป่าลงแล้ว
ครับ
แต่ว่าข้างสิอาจสิมีเพิ่นลักขึ้นมาก็บอกบ่จัก <laughs>
แต่ว่าตอนแรกนี่บ่ได้ปล่อย
บ่สิแม่สิเลี้ยงเอาแตะกุ้งลงบ่อนี่บ่อเดียว
ครับ เน้นแต่กุ้ง
แม่น
คือว่าปลานี่เขาหามมีบ่ครับ
ก็ แม่กับแม่ก็บ่ว่าก็บ่ได้คิดว่าสินี่ดอกแต่ว่า บ่น่าสิเป็นไปได้ดอก แต่ว่าเฮาอยากคัดแยกของเพิ่นออกแต่เพิ่นซื่อๆ
ครับ ปลาบ่มีนะครับเนาะ
แม่น
บ่บ่ควรที่สิให้อยู่น้ำกันนะครับเด้อ
อืม
แต่ว่าเห็นอันมีหอยอยู่ครับนี่หอยอยู่น้ำกันได้เนาะแม่เนาะ
แม่น มีหอยขมหอย เชอรี่
ครับ หอยขมหอยเชอรี่
อืม
กินมีผักกันจองครับพี่น้องนี่ ผักกันจองผักขะแยง
บักพร้าวน้ำหอม
นะครับ ครับมีบักพร้าวบักมีคานี่ครับ บักแข้งแม่มันก็ปลูกดอกไม้ใส่น้ำนะครับเด้อ อันต้นข้าวนั่นแม่เอามาดำเอาบ่ครับ
แม่นแม่เอามาดำเอาเพื่อเกสรมันร่วงลงเพื่อกันกุ้งก็ได้กิน
โอ้ สังเกตเบิ่งไข่หอยเชอรี่เพิ่นครับขึ้นตามตามอัน ต้นผักผักกันจองนะครับเด้อ บัวแม่เพิ่นก็เอามาปลูกไว้ ใส่ใส่เวลาเตรียมบ่อ โดนบ่ครับแม่จังเอากุ้งมาลง
ใส่เวลาอันเป็นเดือนพุ่นแล้วบ้าวนี่ให้ บัวมันติดก่อน
ครับ ใส่เวลาเป็นเดือน
แม่น เพราะว่าให้บัวติดก่อนแม่ความหมายของแม่คือเอาบัวแดงลงให้บัวติดก่อนจังเอากุ้งมาลง
ให้บัว ครับ ให้บัว ให้บัวติดแล้วก็ให้น้ำเพิ่นอันนี้บ่ครับ
แม่น
โอ้จังเอามาลง
แม่น
อ่าประมาณนั้นนะครับพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเปิดน้ำใส่สองสามมื้อเอามาลงเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมันก็ตายเท่านั้นแล้ว
<laughs> ใส่เวลาเป็นเดือนนะครับเด้อให้แบบว่าสีน้ำสีน้ำเพิ่นเปลี่ยนก่อนบ่แม่
แม่น แม่นให้สีน้ำเปลี่ยนก่อน บัวก็ติดเออมันนี่เราก็จังค่อยมาเอาเอากุ้งมาลง
ครับ ตั้งแต่เลี้ยงมามีตายบ่ครับ
บ่
บ่มีตายเลย
บ่มีตาย
โอ้ ฝีมือผมมักแต่กระท่อมหน่อยเพิ่นนี่แล้วครับเป็นตะยูแห้งครับ
อืม
นั่นแม่เนาะ
แม่น
กระท่อมแบบ
ออก อันปีใหม่ก็พอดี บ่าวนี่มา พักผ่อน <laughs>
<laughs> มากางเต็นท์
กางเต็นท์นอน
ครับกินก้อยกุ้ง
แม่น
นั่นแม่เนาะ
แม่น
ครับอันนี้พื้นที่หม่องนี้ก็สิประมาณ อ่างานงานอยู่นั่นแม่เนาะ
แม่นได้งานอยู่ดอกบ่าวนี่
ครับประมาณงานหนึ่งนี่แหละเด้อครับพี่น้องเด้อเอารถดุดเอาน้ำแม่เพิ่นก็บอกแล้วแปดสิบเก้าสิบเซน
จ้ารถอี จ้ารถอีสมดู
บานนี้ทั้งนี้เลยครับแม่
ทางนี้บ่อปลาเพิ่นเอาปลาทับทิมขึ้นออกจับ จับขายแล้วเพิ่นก็เลยว่าสิลื้อออก ผลเลยลงมากวนก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังได้
โอ้ครับครับครับอันนี้ก็เอารถดุดเอากันบ่ครับ
แม่นแม่เอารถอีสมดูดเอา
แม่เพิ่นมีเพิ่นมีบ่อนี่แล้วก็บ่อทั้งหน้าอีกนะครับป้าแม่เนี่ย
ดันเอา บ่อทางหน้านั้นเป็นเป็นบ่อปลา
ครับป้าแม่ไปเบิ่งนิดนึง ครับบ่อปลาเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง แบบว่าให้มันครบอยู่นี่เลยแม่นบ่ครับ
แม่น
ครับแต่
อยากได้หยังก็มาเอานี่แล้วมีเบิดครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเทิงแรงอาหารเทิงแรงสร้างรายได้
แม่น
เฮ้ยผมเห็นแล้วอาวุธแม่ นี่ <laughs> เต็มหลังรถบ่มีหยังเลยครับมีแต่
อาวุธ
<laughs> มีแต่แนวดักกุ้ง <laughs> ครบเลย เอาก่อนที่ตัดสินใจมาเลี้ยงกุ้งนี่แม่เฮ็ดหยังมาก่อนหม่องนี้ครับ
หมองนี้แม่ว่านข้าวเฮ็ดนาข้าวแต่ที่แรกๆมันเฮ็ดไร่อ้อย
ครับ
เฮ็ดอ้อยลงมาไปสุดพุ่นเลยเฮ็ดอ้อย อันนี้มันก็ใส่ทุนหลายแม่ก็เลยมาคิดว่าอื้อสิแบ่งโซนทางนี้เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเฮาก็สิบ่ได้อึดกินเฮาอยากได้กินหยังเฮาก็ได้ได้กินอยากได้กินปลาเฮาก็กินปลากินหอยเฮาก็กินหอยกุ้งเฮาอยากตอนใดก็ได้สดๆก็ได้คือกันบ่ต้องได้ไปหาทางอื่น
อยากก็เอาอันไส้ย้อนลงนี่เลย
แม่นอยากก็ใส่ย้อนลงกับแป๊บเดียวก็ได้กินปานบักฮุงแล้วบ่ทันได้แล้วจ่อย ก็ได้กิน
ครับ กุ้งมาแล้ว
กุ้งมาแล้ว
แจวได้แล้วแม่
อืม
<laughs> แจวกุ้ง เต้นดงเดงดงเดง
อืม
หอยมีหอยยังเนี่ยครับเนี่ย
มีหอยเชอรี่กับหอยจูบหอยขมบ้านเฮานี่ล่ะ
หอยจูบ หอยขมบ้านเฮา
หอยจูบบ้านเฮาหอยขมทางเพิ่น
ครับผม อันนี้บ่อนี่เลือกแล้วไหนครับบ้านนี้
ประมาณซ้ำกันนี่ล่ะบ่าวนี่แปดสิบเซน
ครับผม
ประมาณนี้ล่ะ
บ้าอันปลาปลายังเนี่ยครับนี่
อันนี้แม่ปล่อยปลานิ่นกับปลาตะเพียน
ปลานิลกับปลาตะเพียน
อืม
ปลากินพืชเนาะครับเนาะ
ปลากินพืช ซุ่มเขาซุ่มนี้ก็ดำเอามาดำไว้เพื่อให้ไว้ปลากินเกสรของเขา
ครับผม
ก็ประหยัดหัวอาหารเฮาไปนำ
โอ้ว่าหันผมเห็นแม่โยนยังให้มันกิน
โยนเปลือกบักโยนเปลือกบักฮุงบักฮุงสุกที่มันเฮาบ่ ต้องการสินี่เฮากินมันมันเฮ็ดได้กินเบิดซุอย่างแล้วบักฮุงสุกเฮากินบ่ทันเฮาก็เอาให้ปลาเฮากิน
ครับ
ปลาเฮาก็กินกินเบิด
ลงลงไปจักโตครับนี่นี่ ประมาณ จัก
ปลานี่
จักร้อยจักพันครับ
ปลานี่อยู่ประมาณสามพัน
สามพันเป็นบ่แม่
แม่นเพราะว่าที่จริงมันห้าพันบ่อปลาทับทิมแม่จับขึ้นบ่อจากบ่อนั่นแล้ว
สองบ่อนี่บ่ครับ ครับ ขายแล้วบ่ครับ
ขายแล้วปลาทับทิมขายแล้ว
เดี๋ยวผมสิเบิ่งปลาแม่ตัวใหญ่ซ้ำใดล่ะ โอ้ เอาเวลาขายขายปลาขายกุ้งแม่ไปขายใส่ครับ
ขายกุ้งขายน้ำบานเฮาก็บ่คู่กัน
แม่นบ่แม่
แม่น ขายดีแห้งขายกุ้ง
โอ้ ครับ
ปลานี่แม่ว่าสิหลังเกี่ยวเขา เขาไม่ป่ามันเขาเพิ่นเอิ้นแม่ก็เลยสิจับปลาขึ้น
โอ้ ครับ เขาไม่ปลามัน
แม่น
เนี่ยบ่แม่นเขาเอาไว้ถ้าใส่ย่ามอันหนุ่มสาวเขาเขาหอบ่
เออมันก็สินำกันละบ่าวนี่มันก็ยัง
<laughs>
เขาเขาคือเหล้าไหม้เขาไหม้กับปลากับมัน
ครับ เฮาก็จับปลาไปขายพอดี
แม่นจับปลาไปขายพอดี
ครับโอ้พอดีเลยนะครับนี่ครับพี่น้อง
อืม
แม่เพิ่นวางแผนไว้ดีแฮงประมาณว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแม่ก็สิจับพอดี
วางแผน แม่น
ครับไปให้อันซุ่มอันหาหมูเกี่ยวข้าว
แม่นฮะซุ่มเพิ่นเดี๋ยวถ้าเพิ่นเพิ่นสิสั่งไปเฮ็ด หรือว่าไผสิสั่งไปเฮ็ด ปลาสมสมปลากะคือจับยกไป
ครับผมช่วงนั้นเขาเจ้ากำลังยากเวียกเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
บ่มีเวลาหากิน เขาทางเขาเลย
แม่น แม่น <laughs>
โอ้ แม่รัดเอาอันปลานี่เด้อครับสองสามโลครับกุ้งโลนึงสิบ่แม่
แม่น
ถ้ารับโทรศัพท์อย่างเดียว
ถ้ารับโทรศัพท์
<laughs> เขาทายเด้อครับพี่น้องมามาถึงทางนะครับนี่โซลาร์เซลล์แม่เปิดไปเมื่อเมื่อบ่ครับ
เปิดไว้เบิดมื้อ เขาสิไล่ยงสิละ
โอ้ครับครับครับทางทางนี้ก็ให้เพิ่นไลฟ์จังซี่
แม่น
ครับ
ก็น้ำน้ำน้ำปลารู้สึกว่ามันสิขุ่นสิหยังไปแล้วแม่ก็ระบายลงใส่หน้าเขา เขาก็งามเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ
โอ้
เขางามอีหลียอมรับอีหลี
ครับครับ
นั่นแม่ก็เฮ็ดบ่อเฮ็ดแอวทอ ฝังไว้ตามนี่ก็คือน้ำเปลี่ยนสีแล้วแม่ก็ปล่อยน้ำลงเปลี่ยนน้ำใหม่จังซี่นะ
โอ้ย่ามย่ามสิปล่อยกับระบายกับปล่อยเขาออกไปในทอเลย
แม่นปล่อยปล่อยน้ำลงไปใส่เขา ใส่หน้าเขา
ประมาณจักโดนบันไดครับจังสีระบายออกฮอดเดือนบ่ครับ
เฮาเบิ่งบ่บ่แม่เบิ่งตามน้ำคันน้ำส่งสีขุ่นๆส่งสีเขียวไปในแม่ก็ระบายออกเอาน้ำใหม่เข้า
ครับผม อ๋อ โอ้ ถ้าย่ามอยากกินก็ย่ามระบายน้ำกันมาจับเอาปลาเลย
แม่นได้จับเอาอยู่ช่องนี่ล่ะ
ครับ โอ้โอ้แม่สิเฮ็ดเป็นเป็นหลุมไว้พร้อมบ่ครับ
เออ มันมันเป็นเพิ่นฟังให้แดนกันกับระหว่างบ่อนี่กับบ่อนี่ล่ะเราก็สิขึ้นมา เขาเขาเป็น ปลาที่แบบว่าปลาที่เขาสิบ่ ย่านคนเลยได้ยินเฮามามันก็ขึ้นมาเองของมัน
แม่นบ่แม่
แม่นได้กินน้ำข้นหลายเพิ่นก็ลึงคนทันแล้ว
โอ้ยอีหลีครับนี่ขนาดย่างมาเว้าอยู่ทางนี้ยัง เต้นสวดๆนะแม่เนาะ
แม่น
โอ้
แต่ว่าเขากินน้ำข้น
ครับ
จักหน่อยเขาเริ่มนี่นี่มันก็สิพับเขาลงเขาก็ให้เขากินข้าวบัดนี้
อืม
เขาสิเขากินข้าว เพิ่นว่าคันปลากินข้าวเริ่มข้าวไหม้ปลามันปลากินข้าวแล้วเพิ่นสิใหญ่ไว้เด้บ่าวนิ้วนี่
ครับ
มันสิอาหารชั้นยอดของปลาเลยล่ะ
เขาอันนี้บ่แม่
แม่นปลานิ่นปลาตะเพียนเพิ่นเป็นเพิ่นเป็น
โอ้
ปลาที่กินพืชกิน
ครับ อันแม่ครับเลี้ยงกุ้งนี่ถือว่าเลี้ยงยากบ่ครับ
อืมบ่ยากจักเม็ด
บ่ยากเลย
แม่นเลี้ยงกุ้งบ่เลี้ยงยาก
ครับ
เราก็บ่ได้อาว่านอาหารลำไร
อาหาร ครับ อาหารนี่แม่บ่บ่ได้ไปผสมไข่แดงผสมห้ำบ่ครับ
บ่แม่บ่ได้ผสมแม่ว่านหัวอาหารปลา โรยไปตามขอบบ่อแล้วก็คือเขาก็มากินของเขาเอง
ครับ ง่ายครับ
ง่ายคัก
เอาได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับพี่น้องได้วิธีการจับแม่ก็เพิ่นก็บอกแล้วส่วนมากก็บ่ตายนะแม่เนาะ
แม่น บ่มันบ่ตายดอก
ครับครับบ่อกุ้งนี่ได้เปลี่ยนน้ำดูบ่ครับ
บ่อกุ้งนี่โดนๆจังเปลี่ยน
ครับ
บ่คือบ่อปลา
ครับ
ปลาที่เขาสิกิน เขาสิกินมื้อละเที่ยบางเที่ยก็เช้าแลง แต่
ประมาณประมาณจักเดือนแม่เปลี่ยนเทื่อหนึ่งครับบ่อกุ้ง
บ่อกุ้งนี่สองสามเดือนพุ่นแล้วเพราะว่าน้ำ น้ำเพิ่นสิบ่ นี่ง่าย
ครับผม
บ่เขียวง่ายคือบ่อปลา บ่อปลานี่น้ำสิเขียวไว
อืม ครับ แต่สรุปเบ็ดเสร็จนี่ก็เว้าง่ายๆก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันบ่ทันต่อลูกค้า
บ่ทันตะลูกค้าแล้วบ่าวนิว
ครับ รายได้เป็นไงครับแม่เฉลี่ยแต่ต่อเดือน
รายได้นี่สิประมาณอยู่เดือนบ่ขาดเดือนละ สี่ห้าพันดอกบ่าวนิวเพราะว่าเฮาเฮาก็กินนำ คือเฮาได้กินนั่นล่ะ เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่น
ครับ หัวอาหารแม่เมื่อเดือนจักพันบาทเนี่ย
หัวอาหารนี่
ครับ
เดือนละ บ่แม่นห้าร้อยหกร้อยนี่ล่ะหกร้อยประมาณหกร้อย
โอ้ เทิงปลาเทิงกุ้งนี่บ่ครับ
แม่นกินนำกัน
ประมาณเดือนละสอบ
แม่น
โอ้ก็บ่
เดือนละสอบสองสอบเฮาก็เอาผักให้กินนำแน่
ครับผม
บ่แม่นว่าจะมีหัวอาหารผักบุ้ง
ก็บ่ถือว่าแพงเนาะแม่เนาะ
ผักหยังแม่ก็เอาให้กิน
น่าเลี้ยงอยู่นะครับเด้อเอา
บอก
ถ้าผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ลองมาเบิ่งครับมาติดต่อคุณแม่เพิ่นได้นะครับเด้อคุณแม่รัฐ แม่รัฐคำเบานะครับเนาะ
แม่น
ครับบ้านบ่ายาวตำบลบ่ายาวอำเภอ
ตำ บ้านบ่ายาวตำบลหนองบัว
ตำบลหนองบัวอำเภอ
บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะ
ครับผมจังหวัดขอนแก่นอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวอยากให้แม่ฝาก อิหยังถึงพี่น้องนะครับที่คิดอยากสิเลี้ยงกุ้ง
ถ้า แม่นถ้าผู้ใดคิดว่าสิเลี้ยงกุ้งมันก็เลี้ยงง่ายดูแลง่ายบ่ยากคือปลาเราก็บ่เปลืองอาหารดอก ปล่อยเขาไปธรรมชาตินี่กับว่านอาหารมื้อละเที่ยบ้านก็บ่ได้ว่านหลาย ถ้าเราซื้อมาเล็กๆน้อยๆเทื่อละโลนึงสิก็ได้กินเป็นอาทิตย์ ปลานี่กินเปลืองอยู่ แต่ว่ากุ้งนี่บ่เปลือง
ครับ
แล้วเราก็ใหญ่ไวแล้วเขาก็แพร่หลาย
เคยอันเคยมีลูกค้าเขามาแล้วอันมาถามแล้วแม่บอกว่าอันบ่มีจับบ่ทันเคยมีบ่ครับ
เคยมีจับแม่จับบ่ทัน
ครับ
จับบ่ทันคือว่าช่วงกุ้งเฮาสิไข่จังซี่เพิ่นก็ขอไป ซื้อเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่แม่ก็แบ่งให้อยู่ แบ่งให้เพิ่นอยู่แต่ว่าคันสิยกไปหลายๆคือเอาไปบ่ทันได้ได้เพราะว่ามัน เสียดาย
ครับ
มันกำลังวางไข่ คันเพิ่นซื้อเอาขอเอาไปปล่อยจังซี่แม่ก็แบ่งให้อยู่
โอ้แต่ว่าไฮไลท์ก็บ่ได้
ให้หลายบ่ได้เพราะว่าเสียดายเพิ่นไข่เพิ่นสิขยายพันธุ์อีกแม่ก็สิขยายบ่ออีกบ่อนี่ล่ะ
ครับ ครับครับเจ้าของก็อยากเอาไว้ขยายเนาะแม่เนาะ
บ่อ แม่นแม่สิขยายอีกให้มันทัน
ครับ แม่เพิ่นก็ขยายมา
ยามเพิ่น
มาอีก
ยามเพิ่นมาต้องการเฮาต้องการของแล้วแม่หามาหาให้เพิ่นบ่ทัน
ครับบ่นี่แม่ก็สิลงกุ้งอีกบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้ เอาก็ดีอยู่นะครับเอาใครสนใจอยากเยี่ยมชมก็มาได้ขอเบอร์โทรหนะครับแม่ครับ
เบอร์โทรแม่ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์สามหกศูนย์แปดหกห้า
ศูนย์หกสามศูนย์สามหกศูนย์แปดหกห้า
จ้า
ครับแม่รัฐคำเบ้า
จ้า
ครับผมแม่มีเฟซอยู่บ่ครับ
บ่ แม่บ่มีเฟซดอกแม่เลยแม่มีแม่เล่นบ่เป็น
<laughs> ว่าผมถามลองเบิ่ง
เออตีคันติดนี่ก็คันสนใจก็ติดต่อบ้านสวนปันสุขก็ได้
<laughs> ครับว่าลองถามเบิ่ง
เออเครือข่ายเดียวกันเอา
ผมเห็นบางคนผู้เฒ่าบางคนก็ยังมีเฟซเยอะแยะเลยครับ
<laughs> แม่เฮ็ดบ่เป็นดอก
<laughs> เอา
คันสนใจก็ติดต่ออันบ้านสวนปันสุขนั่นล่ะเพราะว่า
ครับ
เพิ่นกัดแม่ก็ติดต่อแยกมาเอาพันธุ์มาจากเพิ่น กะ มาติดต่อไอ้นั่นนี่ล่ะ
ครับผม อ่าอ่าติดต่อ Facebook บ้านสวนปันสุขนะครับเด้อผู้ใดเล่นเฟซเอาโอเคมันนี้ครับขอบคุณครับแม่ครับ
แม่น ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณคุณแม่รัฐคำเบ้าแล้วก็พี่ศิริวัฒน์ซุยกระเดืองพี่สุนันทาฟ้าร่มขาว เป็นผ้ามาครับเป็นผ้ามาเลาะตะเวนแถวๆนี้นะครับ พี่น้องเด้อ ผ้ามาไทยให้พี่น้องเบิงครับขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันใหม่นะครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ